สวัสดีครับ คลิปนี้นำเหรียญเกจิสายอีสานนะครับ นี่เป็นเหรียญดีนะครับของเมืองอุดรธานีเลยนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่บุญจันทร์นะครับ วัดป่าสันติกาวาสจังหวัดอุดรธานี เป็นรุ่นพิเศษนะครับ จัดสร้างปี 2538 นะครับ นี่ออกแบบเหรียญเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่บุญจันทร์นะครับ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ ด้านหลังก็เป็นยันต์นะครับ นี่เดิมๆนะครับ เดิมๆ นี่สภาพผ่านการใช้นะครับ สภาพผ่านการใช้มานานๆจะได้นะครับ เหรียญหลวงปู่บุญจันทร์นี่ไม่ค่อยพบเจอนะครับ หายากนะครับ ผมก็นำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เผื่อมีใครสนใจนะครับ ท่านก็เป็นเกจินักพัฒนานะครับ อยู่วัดป่าสันติกาวาสจังหวัดอุดรธานีนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับ ศรัทธาเคารพท่านเยอะนะครับผม ก็เป็นกองทัพธรรมสายลูกศิษย์หลวงปู่เสานะครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตแบบนี้นะครับผม หลวงตามหาบัวนะครับ ในช่วงตอนที่ท่านมรณภาพนะครับ นี่ท่านมรณภาพต่อหน้าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ ขณะที่หลวงตามหาบัวนะครับ เข้าไปเยี่ยมนะครับหลวงปู่บุญจันทร์นะครับ นี่เป็นลมหายใจสุดท้ายเลยนะครับ หมดลมต่อหน้าหลวงตามหาบัวนะครับ หลวงตามหาบัวท่านก็เอ่ยขึ้นเลยนะครับ ว่าท่านบุญจันทร์รอเราอยู่นะครับ พอเรามาถึงก็ไปเลยนะครับ มรณภาพเลย หลวงตามหาบัวก็ได้เป็นเจ้าภาพนะครับรดน้ำศพนะครับ ประธานนะครับรดน้ำศพของหลวงปู่บุญจันทร์ในวันนั้นเลยนะครับ วันมรณภาพเลย เหรียญนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้ไว้บูชาก็แอด ID ไลน์มาได้นะครับ นี่หายากนะครับเหรียญหลวงปู่บุญจันทร์นะครับตอกโค้ดชัดเจนนะครับ เป็นโค้ดตอก เดี๋ยวผมส่องรายละเอียดให้เพื่อนพิจารณานะครับในการแกะพิมพ์แบบนี้นะครับ แกะพิมพ์นะครับใบหน้าหลวงตานะครับ หลวงปู่นะครับ มีเม็ดตาเล็กๆนะครับ อมยิ้มนะครับ แกะใบหน้าท่านอมยิ้ม นั่งขัดสมาธินี่จีวรนี่มีผิวเปิดนะครับ น้ำยารมดำนะครับ ช่วงไหนโดนสัมผัสนะครับ ก็จะเกิดผิวเปิดนะครับ เห็นเนื้อในนะครับ เนื้อทองแดง ข้างล่างนะครับ ตัวหนังสือชื่อหลวงปู่นะครับ คมนะครับ หลวงปู่บุญจันทร์แบบนี้นะครับ นี่โค้ดนะครับ นี่เป็นโค้ดตอกนะครับ ลึกนะครับ แล้วก็ชัดนะครับแต่ผมสงสัยนี่ครับ สงสัยคำว่าคูณนะครับทำไมถึงได้ตอกโค้ดคูณนะครับถ้ามีสายตรงหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาที่ทราบนะครับ ว่าทำไมเหรียญรุ่นนี้ของหลวงปู่บุญจันทร์ได้ตอกโค้ดคูณนี้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ก็อยากรู้ความหมายเช่นกันนะครับ อาจจะเป็นหลวงพ่อคูณปลุกเสกหรือเปล่าแบบนี้นะครับ ก็ไม่กล้าฟันธงนะครับ อาจจะจัดสร้างพร้อมเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เพราะปี 38 นี่ก็วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณนี่ก็เยอะมากนะครับ ในการจัดสร้างนะครับ ก็มีตอกโค้ดคูณเยอะนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะสร้างพร้อมกันปลุกเสกพร้อมกันหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ นี่ถ้าได้หลวงพ่อคูณปลุกเสกนี่ยิ่งเข้มขลังไปเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ข้างบนนี้เขียน รุ่นพิเศษนะครับ แล้วก็พศกำกับนะครับ 2538 นะครับ แล้วก็ยันนะครับ ยันนี้เป็นยันลักษณะยันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นตารางนะครับ แล้วก็มีอักขระ อยู่ในช่องนะครับ สี่เหลี่ยมนี้เต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะยันไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ายันอะไรนะครับ แบบนี้ดูแล้วเข้มขลังมากนะครับ นี่ แผ่นยันแบบนี้นะครับคลาสสิกดีนะครับ เต็มแผ่นหลังตัวหนังสือรุ่นพิเศษ กำกับพศ 2538แล้วก็ข้างล่างก็เขียนชื่อวัดนะครับ วัดป่าสันติกาวาส อำเภอไชยวานนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ หูเหรียญนี้เจาะไม่ใหญ่มากนะครับ เจาะพอดีห่วงเลยนะครับ แล้วก็ปิ้นเยอะนะครับ หูเหรียญรุ่นนี้ นี่ลักษณะขอบตัดนะครับ ตัดยุคใหม่นะครับ ยุคปี 2538 ตัดแล้วก็ฉีกขาด แต่ว่ามีรูปท่านนะครับก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ อยู่บนเหรียญนะครับ ใครอยากได้ไปบูชาก็ add ID Line มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียด ID Line ไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ คลิปนี้ก็นำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเหรียญนี้ผมปล่อยให้บูชาราคา 200 บาทนะครับ 200 บาทนี้เป็นพระน่าเก็บนะครับพระหลักร้อยนะครับ หายากด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็แนะนำเพื่อนๆได้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องนะครับ มาลงแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆทุกวันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ